ยังไม่สามารถจะตัดขันห้าใดเด็ดขาดด้วยกำลังของจิตยังมีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราแต่ได้ว่าความรู้สึกของท่านมีความดีอยู่หน่อยหนึ่งว่าเราจะต้องตายยังไงยังไงก็ตายแน่เหมือนกับที่เปสการีมียรงคิด ถึงคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระธรรมสามิทิสงตรัสว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ว่าความตายเป็นของเที่ยงท่านทั้งหลายจงอย่ามีความประมาทในสร้างกันในการสร้างความดีนี่ความรู้สึกของพระโสดาบันในด้านสกายทิฐิมีอยู่จุดนี้เข้าใจไว้ด้วย มีคนพูดกันว่าถ้าเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานจะต้องสามารถระงับทุกเวทนาได้หมดไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ร้อนไม่หนาวนี่ไม่ใช่ความจริงร่างกายยังมีความรู้สึกร่างกายยังมีจิตเป็นเครื่องรักษาร่างกายยังมีวิญญาณรู้การสัมผัส ถึงแม้ว่าพระอระหันต์ก็ดีพระพุทธเจ้าก็ดีก็ยังรู้สึกรู้สึกเจ็บรู้สึกปวดเหมือนกันนี่ว่ากันถึงอารมณ์ของมโศนดาบันเมื่อจิตเข้าถึงเมื่อโศนดาบันและมีความไม่ประมาทในชีวิตมีความรู้สึกเสมอว่าเราจะต้องแก่เราจะต้องตาย แล้วก็ขึ้นชื่อว่าความตายนี้ไม่มีนิมิตเครื่องหมายไม่ใช่ว่าจะไปกำหนดอายุการตายว่าต้องอายุเท่านั้นเท่านี้จะตายตั้งแต่ความเป็นเด็กหรือความเป็นหนุ่มเป็นสาวความเป็นคนแก่อาการที่จะตายอาจจะตายในโใครคภัยไข้เจ็บอาจจะตายโรยปฏิเหตุ เมื่อตายเช้าตายบ่ายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายกลางคืนตายเด็กตายหัวค่ำก็เอาแน่นอนไม่ได้ฉะนั้นเระโสดาบันจึงไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าถ้าเราจะตายก็เชิญแต่ถ้าว่าเราจะตายอยู่กับความดี อารมณ์ของม่โสนดาบันที่จะคัดค้านคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินสีนั้นไม่มีคือว่าเป็นคนไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เป็นดับที่สองที่เรียกว่าวิจิกิจฉาพระโสนดาบันตัดสังโยชน์ตัวที่สองได้คือความสงสัย ที่เรียกว่าวิธีกิจชาเค้ื่อนเชื่อความสงสัยในคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีในพระโสดาบันเกิดขึ้น้วยกําลังของปัญญาที่พิจารณาหาความจริงว่าพระทังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นปัจจัยให้เกิดความสุขและอันดับหลังสีรับประตปรามาท พระโสดาบันย่อมทรงสินบริสุทธิ์ตามฐานะของตัวคำว่าฐานะของตัวก็หมายความว่าถ้าเป็นครวาสก็มีสินห้าเป็นปกติมีสินห้าบริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลาไม่มีเจตนาในการทำลายสินรักษาสินบริสุทธิ์ ไม่ทำลายศีลได้ตนเองไม่ยุ่อ้อยบุคคลอื่นทำลายศีลแล้วก็ไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว <c oughs> เป็นอันว่าประโสดาบันเป็นผู้มีความทรงอารมณ์อยู่ในศีลเป็นสําคัญหนักหน่วงในเรื่องของศีลยอมตัวตายดีกว่าสิงขาด เป็นกันที่กล่าวมานี่หมายถึงว่าสังโยชสามประการนี้ประโสดาบันปฏิบัติมีจิตเข้าถึงตามนี้นี่ก็ขอพูดกันต่อไปว่าก่อนที่จะเข้าถึงความเป็นประโสดาบันจากโลกีเป็นโลกุตระตอนนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเรียกว่าโคตรภูยาน ขณนะเมื่ออารมณ์จิตของท่านผู้ปฏิบัติเข้าถึงโคตรภูยานคำว่าโคตรภูยานนี่ก็หมายความว่าจิตของท่านผู้นั้นยังอยู่ในช่วงระหว่างโลกิยะกับโลกุตระแต่ถ้าว่าอารมณ์จิตตอนนี้จะไม่ขังอยู่นาน บางท่านจิตจะทรงอยู่เพียงแค่ชั่วโมงหนึ่งหรือไม่ถึงชั่วโมงและบางท่านก็อยู่ถึงอาทิตย์สองอาทิตย์ถึงเป็นเดือนก็มีสุดแล้วแต่ความเข้มแข็งของจิตในช่วงที่จิตเข้าถึงโคตรภูยานท่านกล่าวว่าในขณะนั้นอารมณ์จิตของนักปฏิบัติ จะมีความรักพระนิพพานอย่างยิ่งคือมีความรู้สึกอยู่เสมอว่ามนุษยสโลกก็ดีเทวโลกก็ดีพรหมโลก,ก็ดีไม่เป็นแดนแห่งความสุขถ้าเราเกิดเป็นมนุษย์มันก็ทุกตลอดเวลาถ้าเกิดเป็นเทวดาก็พักทุกโชกคราวหรือหมก็เช่นเดียวกัน ถ้าหมดบุญวัสนาบารมีแล้วก็จะต้องจากเทวดาจากผมมาเกิดเป็นคนบ้างบางลายก็กไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสติเดชนันเป็นนั้นว่าเขตทั้งสามจุดไม่มีความหมายสำหรับใจจิตใจของท่านที่มีอารมณ์เข้าถึงโคตรโภูยาน ใจพอมีความต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพานเป็นปกติแต่ถ้าว่าพอจิตพ้นจากโคตรภูยานไปแล้วก้าวเข้าสู่ความเป็นประโสดาบันเต็มที่ที่เรียกนั้นว่าพระโสดาปฏิผลตอนนี้อารมณ์จิตของท่านละเอียดขึ้นมานิดหนึ่ง นอกจากจะรักพนิพานเป็นอารมณ์แล้วก็มีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นของธรรมดาการนินทาว่าร้ายเทียบรายกดขึ้นกับบคุคคลคนใดกล่าวถึงเราจิตดวงนี้จะมีความรู้สึกว่าธรรมดาของคนที่เกิดมาในโลกมันเป็นอย่างนี้ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้น การพัดพรจ่จากของรักของชอบใจเกิดขึ้นมีความรู้สึกหนักในด้านของธรรมดาแต่ด้ว่าธรรมดาของพระโสดาบันยังอ่อนกว่าธรรมดาของพระอรหันต์มากฉะนั้นท่านที่เข้าถึงความเป็นพระโสดาบันจึงยังมีความรักในระหว่างเพศยังมีการแต่งงาน ยังมีความอยากรวยยังมีความกโกรธยังมีความหลงทั้งนี้พอ่ออะไรเพราะว่าท่้นกล่าวไว้แล้วว่าพระโสดาบันมีสมาธิเล็กน้อยแล้วก็มีปัญญาเล็กนอ้อยหากว่าท่านทั้งหลายจะถามว่าถ้าคนยังมีความรักในเพศ ยังมีการแต่งงานยังมีการอยากรวยยังมีความโกรธยังมีความหลงก็ดูมันว่าพระโสดาบันก็คือชาวบ้านธรรมดาแต่ความจริงไม่ใช่ยานความรักในระหว่างเพศก็ดีความอยากรวยก็ดี ความโกรธก็ดีความหลงก็ดีเขาพระโสดาบันอยู่ในขอบเขตของศีลเรารักในรูปโฉมหนมพันมีการแต่งงานกันได้ระหว่างสามีพัญญาในตอนนั้นพระโสดาบันจะมีความซื่อสัตย์สุจริตก,กับสามีและพัญญาของตนเอง ยอมเคารพสิทธิในสิ่งกันและกันจะไม่นอกใจสามีและปัญญาขึ้นชื่อว่าการเมยสุมิชาจารย์จะไม่มีสำหรับพระโสดาบันจะทำให้ครอบครัวนั้นมีอารมณ์เป็นสุขและบรยการที่สองพระโสดาบันยังมีความโกรธท่านโกรธจริง พูดเป็นที่ไม่ถูกใจท,กกท่านก็โกรธทำให้เป็นที่ไม่ถูกใจท่านก็โกรธแต่ด้วว่าพระโสดาบันมีแต่รณ์โกรธไม่ประทุษร้ายให้เขามีการบาดเจ็บและไม่ฆ่าคนในรั์ที่ทำให้ตนโกรธให้ถึงกับความตาย เป็นอันว่าความโกรธหรือความพยมายามของท่านอยู่ในขอบเขตของศีลจีโกรธแต่ว่าไม่ทำร้ายนี่แตกต่างกับคนธรรมดาจงนี้สําหรับได้ความหลงของพระโสดาบันที่ขึ้นชื่อว่าหลงก็เพราะว่ายังมีความรักในเพศยังมีความอยากรวย เมื่อสักครู่นี้ข้ามคำาม่อยากรวยไปการอยากรวยของพระโสดาบันคือต้องการความรวยในด้านสุจริตธ,ธรรมเท่านั้นเรื่องการทุจริตคิดร้ายค่อยโกงบุคคลอื่นใดไม่มีในอารมณ์จิตของพระโสดาบันประกอบอาชีพน้ี้ด้วยความสุจริต ราสายยังรักในความสวยสดงดงามคือรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศยังมีอยู่ยังมีความอยากรวยยังมีความโกรธยังมีความหลงที่เพราะว่ายังคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกยังมีของสวยของงาม การถือตัวถือตนแบบนี้จริงคิ่ว่ามีความหลงแต่ความหลงของบาสูดาบันนั้นไม่สามารถจะนำบุคคลผู้นั้นเมื่อและเวลาตายแล้วไปสวบายภูมิได้จุดนี้ขอบรรดาท่านทูนทั้งหลายผู้รับฟังจงจำไว้ ว่าความจริงอารมณ์ของพระโสดาบันนั้นไม่แตกต่างกับชาวบ้านธรรมดาเท่าไรนักชาวบ้านธรรมดายังมีความรักในเพศยังมีสามีพันยาแต่ได้ว่ายังมีการนอกใจสามีนอกใจพันยาสำหรับพระโสดาบันไม่มี ชาวบ้านอยากรวยรวยก็จะมีการคบคดการโกงมีการยื้อแย่งโชกชิ้วิ่งราวทรัพย์สำหรับพระโสดาบันถ้าต้องการรวยก็รวยด้วยการสุจริตหากินด้วยความชอบธรรมตั้งกันตรงนี้พระโสดาบันมีความโกรธชาวบ้านโกรธแล้วก็ปรารถนาจะประทุษรายถ้ามีโอกาสก็ประทุษรายบุคคลที่เราโกรธ ถ้าสามารถจะฆ่าได้ก็ฆ่าสำหรับพระโสดาบันมีแต่ความโกรธถือการประทุษร้ายไม่มีการข้าวการประหารกันไม่มีนี่ต่างกันกันกบเชื้อบันพระโสดาบันย่มีความหลงตามที่กล่าวมาด้วยาการที่ผ่านมาแล้วแต่ได้ว่าพระโสดาบันก็ไม่ลืมคิดว่าเราจะต้องตาย เมื่อเราตายแล้วเราจะต้องพัดพราเจอของรักของชอบใจตอนนี้พระโสดาบันไม่เสียใจไม่เสียดายถือว่าถ้าตายเรามีความสุขที่ขอต่ันหลายจำมาการอารมณ์จิตที่เข้าถึงพระโสดาบันไว้ด้วย อนนี้อยากขอพูดอีกนิดหนึ่งเพื่าอรอรมความจริงของพระโสดาบันที่เรียกกันว่าองค์ของพระโสดาบันคําว่าองค์ก็ได้แก่อารมณ์จิตที่ทรงไวอย่างนั้นอย่างแนบแน่นสนิทนั่นก็คือหนึ่งพระโสดาบันมีความเคารพในพระพุทธเจ้าอย่างจริงใจ ไม่คลายในความเคารพในพระพุทธเจ้าไม่ว่าจะมีเหตุใดๆเกิดขึ้นใครจะมาจ้างจะให้รางวัลมากๆให้กล่าวว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าพระธรรมไม่ใช่พระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์แม้แต่พูดเล่นพระสโสดาบันก็ไม่พูดดั้งนี้เพ่าไหรเพราะว่าท่านมีความเคารพในพระพุทธเจ้า มีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระอริยสงฆ์อย่างจริงใจแต่ได้ว่าระวังให้ดีถ้าพระสง์เหลวพระโสดาบันไม่ใส่ข้าวให้กินตัวอย่างพิสุโกสัมพีมีความประพฤติชั่วตอนนั้นครวัตที่เป็นพระอ,ร,อริยเจ้านับหมืน่นไม่ยอมใส่ข้าวให้กิน ถือว่าเป็นโจนปรปล้นพระพุทธศาสนาเป็นผู้ทำลายความดีไม่ใช่ว่าเป็นพระอริยเจ้าแล้วแล้วก็จะเมตตาไปสัทุกอย่างท่านเมตตาแต่คนดีเรือว,ว่าบุคคลผู้ใดมีความประพฤติชั่วแนะนำแล้วสามารถจะกลับตัวได้พระโสดาบันก็เมตตา ถ้าเขาชั่วแนะนำแล้วไม่สามารถจะกลับตัวได้พระโสนาบันก็ทรงเวขาคือเฉยไม่สงเคราะห์โปรดจำอารมณ์ตรงนี้ไว้ดีในการต่อไปพระโสดาบันมีศีลบริสุทธิ์ขอพูดย่อให้สัน้นว่าองค์ของพระโสดาบันก็คือหนึ่งมีความเคารพในพระพุทธเจ้า 2. มีความเคารพในพระธรรมสม,มีความเคารพในพระอริยสงฆ์นิจัดเป็นองค์มีสามด้วการแต่สิ่งที่แถมขึ้นมานั่นก็คือรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่หวังผลตอบแทนไม่หวังความดีมีชื่อเสียงในชาติปัจจุบัน มีความรู้สึกต้องการอยู่อย่างเดียวว่าเราทำความดีทุกอย่างเพื่อพระนิพพานเท่านั้นอารมณ์จิตตอนนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัทพิสุทธิมณีนทุกท่านต้องจําไว้จงอย่าไปคิดว่าประโสดาบันเนี่ยเลยเลิศไปถึงอารมณ์อหรหันโดยมากม้อยเจยคิดว่าอารมณ์ของพระอหรหันต์เป็นอารมณ์ของประโสดาบัน ก็เลยทํากันไม่ถึงให้การคิดผิดความจริงการเป็นพระโสดาบันนี่เป็นง่ายไ <c oughs> ม่อารมณ์ไม่หนักที่หนักจริงๆก็คือศีลอย่างเดียวตอนนี้ไปขอพูดถนะึา <c oughs> การของพระโสดาบันที่จะพึงได้พระโสดาบันจัดเป็นสามขัน้นคือ 1. หนึ่งสตากัตุง สำหรับที่ท่านเป็นประสดาบันเมียรมยังอ่อนจะต้องเกิดและตายในระหว่างเทวดาหรือพรมกับมนุษย์อีกอย่างในเจ็ดชาติเป็นมนุษย์ชาติที่เจ็ดจะเข้าถึงความเป็นอราตผลถ้าเมีารมณ์เข้มแข็งไปกลางที่เรียกกันว่าโกลังโกละ อย่างนี้จะทรงความเป็นเทวดาหรือมนุษย์อีกสามอย่างและสามชาติครบเป็นมนุษย์ชาติทสามเป็นพระอรหรันสำหรับพระสดาบันที่มีอารมณ์เข้มแข็งนั่นก็จะเกิดเป็นเทวดาอีกครั้งเดียวมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็เป็นอรหรัน ที่พูดตามนี้หมายความว่าท่านพู้นั้นเมื่อเป็นประสนดาบันแล้วเกิดใหม่ไม่ได้พบพระพุทธศาสนา <c oughs> จะต้องฝึกฝนตนเองอยู่เสมอทุกชาติแต่ว่าความเป็นมิจฉาทิฏฐิในชาติต่ตอๆไปจะไม่มีแก่ประโสนดาบันเพราะว่าประโสูดาบันไม่มีสิทธิ์จะไปเกิดเป็นสนรก เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสติเรฉันจะเกิดได้แค่ช่วงแห่งความเป็นมนุษย์กับเทวดาหรือผรมสลับกันเท่านั้นเป็นนั้นว่าพระโสดาบันนี้ถ้าท่านหลายพิจารณาให้ดีแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าปริงของไม่ยาก หากว่าท่นานญะถามว่าพระโสดาบันท่านขั้นสตากะตุงโกลังโกละและเอกวิชีมีอารมณ์ต่างกันยังไงพรอขอตอบว่าพระโสดาบันขั้นสตากะตุงมีจริยาคล้ายชาวบ้านธรรมดามากยังมีอารมณ์รุนแรงในความรัก ย่อมมีอารมณ์รุนแรงในความในความโลภในความโกรธในความหลงแปลได้ว่าเป็นผู้มั่นคงในศินไม่ละเมิดสำหรับพระโสดาบันขั้นโกลังโกละขั้นโกลังโกละนี่มีอารมณ์เยือกเย็นมากหรือว่ามีความมั่นในคนพระราตนตรยัยมีศินมั่นคงมาก ความจริงเรื่องสีนี้มั่นคงเหมือนกันแต่ว่าจิตของท่านเบาบางในด้านความรักความโลภความกลัความหลงความคำานึงถึงอารณมอย่างนี้มีอยู่แต่ก็น้อยถ้ามีคู่ครองเขาแยโทษว่ากามมกุรทัาจะลดจนลงไปความสนใจในเพศความสนใจในความโลภ อารมณ์แห่งความโกรธอารมณ์ความหลงมันเบากระทบไม่ค่อยมีความรู้สึกสำหรับประโสดาบันขั้นเอกวิชีในตอนนี้อารมณ์ของท่านูบนั้นจะมีอารมณ์ธรรมดายอยู่มากขอท่านหั้ายหลโปรดอย่าลืม ว่าพระอริยเจ้าจะเป็นครวายก็ดีจะเป็นพระก็ดีจะเป็นเองก็ดีจะเป็นคนมีจิตละเอียดไม่ขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาและไม่ขัดคำสั่งไม่ฝ่าฝืนกฎระเบียบวินัยและกฎหมายอันนี้เป็นอารมณ์ของมาโสนดาบันที่ท่านหลายจะเพิ่งทราบ สำหรับเอกวิชีนีความจริงมีอาการจิตใกล้พระสกิทาคามีแต่ได้ว่าสิ่งที่จะรับไปได้นั้นกดด้วยกำลังของศีลมีความรู้สึกว่าเราจะต้องประครับประคองศีลของเราให้แจ่มใสอยู่เสมอมองดูความรักระหวังเพศ หรือว่าความร่ำรวยหรือว่าความโกรธหรือหลงในระหว่างเพศหลงในสภาวะต่างๆเห็นว่าเป็นของไร้าสาระมีอารมณ์เบาในความปรารถนาในสิ่งนั้นๆแต่ถ้าว่าก็ยังมีความปรารถนาอยู่อารบันดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู เมื่อพูดมาถึงจุดนี้วันนี้ก็คงไม่ได้อารมแรงการปฏิบัติแต่ได้ว่าอารมแรงการปฏิบัติในความเป็นพระโสดาบันท่านฟังกันมาแล้วสองคืนยาอัดก็ผมเองมีความรู้สึกว่าท่านนางหลายคงจะรู้สึกว่าง่ายสําหรับท่านแต่ท่านหากว่าเห็นว่าอารมคงพราโสดาบันยากนี ถ้าเป็นพระหรือเป็นเนนผมไม่ถือว่าพระหรือว่าเนนผมถือว่าเป็นเถนเถนในที่นี้หมายถึงตัวงหมายความว่ามีสระเอ็นำหน้ามีถ,อถ้อทงแล้วก็นอนหนูเขาแปลว่าหัวขโมยคือขโมยอาเพ่ของพระอารียเจ้ามาหลอกลวงชาวบ้านตามปกติพระกับเนนนี่ต้องทรงศีลบริสุทธิ์อยู่แล้ว ถ้าละพูดไปเวลาไม่เกินไปหนึ่งนาทีก็ขอพอไว้แต่เพียงนี้หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจต่อแต่นี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่นจะอยู่ในอิริยาบทใดก็ตามนั่งก็ได้ยิงก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ตามอธัธยาศัย ทรงกำลังใจควบคุมอารมณ์ความเป็นประโสนาบัญของท่านไวจ้จนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดีต่อที่นี้ไปอันดาท่านนันลายได้พากันสมาทา,ทา,ทานศีลและส,ะสมาทานไละกรรมฐานแล้วก็ตั้งใจเจริญสมาธิจิตและวิปัสสนาญาณ การเจริญสมาธิจิตวันนี้ก็อยากขอพูดตนยันปลายด้วยการพูดเสร็จเพียงเลยย่อการเจริญสมาธิจิตนี่ตามแบบขององ,ง,องค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าแบ่งออกเป็นสองสายด้วยกันคือตามแบบของกรรมฐา,านสี่สิบนี่สายหนึ่ง เดินตามหลักสูตรของมหาสติปทฏฐานอีกสายหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในในสูตรในสูตรของมหาสติปทฏฐานสูตรเป็นการเจริญพระกรรมฐานเพื่อสุขคติปัสโกอย่างเดียวสำหรับในกรรมฐานสี่สิบ เป็นสูตรสำหรับเจริญกรรมฐานรวมเท่าสุขาวิปัสสโเตวิชโชชลปิญโยและปฏิสัมพิทัพปโตนี่การปฏิบัติกรรมของบรรดาท่านพุทธบริษัทธเลือกปฏิบัติทันตามอธัธยาศัยการที่จะปฏิบัติแบบไหนก็ต่างก็ขึ้นกับอารมณ์จิตอย่างเดียวด้วยในอันดับแรกให้มีสัจธรรมประจําใจเขไ สัจจะแปลว่าความจริงใจท่งความจริงเข้าไว้ว่าเราตั้งใจจะทรงสมาธิจิตให้จิตมันทรงอยู่ในขั้นของสมาธิคำว่าสมาธินี้ไม่ใช่แปลว่านอนหลับมาถึงว่าจิตทรงอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งไโดยอเฉพาะเช่นเราจะสงอาณาปานุสติกรมฐา,านคือกำหนดรูล้ลมหายใจเข้าออก ก็ให้จิตจับอยู่เฉพาะลมหายใจเข้าออกไม่ปลดไม่ปล่อยให้จิตสั้นไปสั่วรมอื่นเมื่อเราเจริญพุทธานุสติกรรมฐานในด้านนุสติสิบก็ดีอสุกสิบก็ดีกสิณสิบก็ดีอาหารเรปยิรกูจะพันยาจะุธาตะทานสี่พ็มีหารสี่ก็ตามอย่างใดอย่างหนึ่ง ไก้จิตจักคือเฉพาะอย่างนั้นโดยเฉพาะอารมณ์ที่ทรงอยู่ตามที่เราปรารถนานั่นเรียกสมาธิเป็นสมาธินีการที่จะได้ดีหรือไม่ได้ดีมันก็อยู่ที่ความจริงใจของเราเท่านั้นนีการเจริญเพกรรมฐานที่บอกว่าทําแล้วไม่ได้ดีก็เพราะคนดีหาความจริงไม่ได้นั่นเอง ไม่ใช่มีอะไรยากลำบากอะไรที่ไหน <c oughs> เป็นของธรรมดา